สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิบโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา นายพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ได้เป็นประธานพิธีแต่งตั้งและมอบสายสะพาย ให้แก่ทูตการท่องเที่ยว และทูตการกีฬาประจำ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด และประจำเขต ห้าสิบ เขต กรุงเทพมหานคร สองพันยี่สิบสอง รวมถึงทูตเยาวชนการท่องเที่ยวและทูตเยาวชนการกีฬาประจำจังหวัด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด และประจำเขต ห้าสิบ เขต กรุงเทพมหานคร สองพันยี่สิบสอง เพื่อทำหน้าที่ในเชิงสัญลักษณ์ที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาได้ให้ความสำคัญในการสร้างกลุ่มคนรุ่นใหม่ให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่จะช่วยกันประชาสัมพันธ์และกระตุ้นการท่องเที่ยวของประเทศไทยในทุกภูมิภาคทุกจังหวัดของประเทศ โดยติดตามความเคลื่อนไหวได้ที่ Facebook Fanpage Miss Tourism World ค่ะ
ก็จากมีการ จัดประกวด Miss Tourism นะครับ ก็ปีนี้เป็นปีที่สามนะฮะ ซึ่ง การที่มีการประกวดตั้งแต่ปีแรกจนถึงปีที่แล้วก็คือ สองพันยี่สิบสอง นะ ปีนี้เป็น สองพันยี่สิบสาม ไปแล้วนะครับ ซึ่งผมคิดว่าเป็นการริเริ่มที่ดี ที่เราเอา เยาวชนของเราหรือ คนที่มีความรู้เกี่ยวกับการท่องเที่ยวการกีฬาของแต่ละจังหวัด ซึ่งเป็นจังหวัดของตัวเอง ซึ่งในเมื่อเรามาเป็นตัวแทนของจังหวัดแล้วเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะ ทำการประชาสัมพันธ์ เรื่องต่างๆในจังหวัดของเราว่าจังหวัดของเรามีแหล่งท่องเที่ยวอะไรที่เป็นจังเป็นที่เป็นจุดเด่น เรามีกีฬาอะไรที่จังหวัดเรานิยม เล่นกัน แล้วก็มีความสามารถพิเศษโดยเฉพาะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยในปีนี้ ก็มีเรื่องของ การประกวดระดับเยาวชนก็คือเรื่องของเด็กนะฮะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งริเริ่มที่จะต้องต่อไปในอนาคต แล้วก็เป็นการประชาสัมพันธ์ ทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องคิดว่าทุกอย่างเนี้ยมันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทยเรา การที่เรามีเป็น Miss Tourism หรือเป็นส่งเสริมทั้งการท่องเที่ยวและการกีฬาและหรือเป็นเรื่องของเยาวชนพวก kids เนี่ยนะฮะก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่ง แต่เราจะแปลสภาพ คำว่าซอฟต์พาวเวอร์ตรงนั้นเนี่ย จากคุณค่า ให้เป็นมูลค่าได้อย่างไร ผมคิดว่าตรงนี้เป็นประเด็นหลักของพวกเรามากกว่า โดยเฉพาะตัวผมเองนะครับ แล้วก็ทีมงานทั้งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ท่านผู้ช่วย แล้วก็การกีฬาแห่งประเทศไทย พวกเราก็ต้องพยายาม ค้นหา สืบเสาะ แล้วก็แปลจากคุณค่าให้เป็นมูลค่าให้ได้มากที่สุด เพราะการที่ว่าประเทศไทยขณะนี้พวกเราก็ถือเป็นเครื่องจักรเครื่องจักรหนึ่ง ในการเร่งเศรษฐกิจจากการที่มีสภาวะเศรษฐกิจที่ซบเซาหรือหยุดชะงัก ในช่วงของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในปี หกสาม และ หกสี่ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราคิดว่าประเทศไทยเราเปิดแล้ว เศรษฐกิจเราเริ่มฟื้นฟูแล้ว แต่เครื่องจักรที่สามารถกระตุ้นให้เศรษฐกิจ เดินหน้าได้เร็วที่สุดก็คือหมวดของการท่องเที่ยวและการกีฬา เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยมีการ สร้างตัวแทนในลักษณะของนางงามประจำจังหวัดเพื่อเป็น มิสของการกีฬา มิสของการท่องเที่ยว และคิสของการกีฬา คิสของการท่องเที่ยว พร้อมบวกอีก ห้าสิบสอง ห้าสิบ เขตในกรุงเทพมหานคร สิ่งเหล่านี้พวกเราคงจะต้องบูรณาการกัน ในหลายๆภาคส่วนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้ว่ากรุงเทพ หรือผู้ว่าราชการจังหวัดอีก เจ็ดสิบหก จังหวัด พวกเราก็คงจะต้องเอามิสหรือคิส เหล่านี้เนี่ยมาเป็นการเป็นผู้ประชาสัมพันธ์จังหวัดของเราว่าจังหวัดเราดี จังหวัดเรามี จังหวัดเราจะทำอะไร เพื่อ ทำให้เกิดมูลค่าสูงสุด คือผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้อยู่ที่ โอกาส แล้วก็ จังหวะนะครับ แต่โอเคละในเรื่องออนไลน์น้องๆเขาก็มีการโพสต์ออกไปอยู่แล้ว แต่ทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาไม่ว่าจะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือการกีฬาแห่งประเทศไทย เราก็จะช่วยช่วงจังหวะที่เราลงไปจัดอีเวนต์หรือการการจัดการแข่งขันกีฬาก็จะเชิญน้องๆนะครับ Miss Tourism ทั้งหลายหรือ Kids Tourism เนี้ยมาร่วมออกในกิจกรรมนั้นๆ ซึ่งนั่นก็จะเป็นการ ประชาสัมพันธ์ แล้วก็เป็นการตอบโจทย์ แล้วก็เป็นการเชิญชวนให้น้องๆในรุ่นต่อๆไป ได้ศึกษาแล้วดูว่ารุ่นพี่ทำอย่างไร ในอนาคตอันใกล้นี้เนี่ยพวกเราต้องมีความเชี่ยวชาญ สำหรับมิสหรือคิดในแต่ละจังหวัดหรือในแต่ละเขตในกรุงเทพมหานครเนี่ย คุณต้องรู้อย่างถ่องแท้ว่า คุณเป็นตัวแทนของจังหวัดหรือเป็นตัวแทนของเขต คุณจะประชาสัมพันธ์เรื่องอะไรในจังหวัดหรือในเขตต่างๆที่เราเป็นตัวแทน เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็คงจะต้องมีการ เติมความรู้ให้กับน้องๆและจะให้ดีที่สุดก็ควรจะให้น้องๆแต่ละคนที่เข้ามาร่วมประกวด นะครับให้รู้ถึงในแต่ละจังหวัดหรือจังหวัดของตัวเองเนี่ย มีอะไรที่เป็นจุดที่เราจะต้องนำไปประชาสัมพันธ์ นำออกสื่อเพื่อจะเชิญให้นักท่องเที่ยวเข้ามาใช้จ่ายและมาท่องเที่ยวในจังหวัดของเราหรือในเขตของเราครับ ตอบเองดีกว่า
ก็เดี๋ยว ค่ะขออนุญาตนะคะที่จะเสริมท่านรัฐมนตรีนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของการจัดทูตท่องเที่ยวและปีนี้เราถือว่าเป็นปีแรกที่มีทูตเยาวชนเพื่อการท่องเที่ยวแล้วก็ทูตเยาวชนเพื่อการกีฬาต้องบอกเลยนะคะว่ายุคสมัยนี้เด็กรุ่นรุ่นรุ่นใหม่เนี่ยเขามีการใช้นวัตกรรมเพื่อส่งเสริมเพื่อ พี อาร์ และทำการตลาดดังนั้นถ้าเรากลูมเขาตั้งแต่เด็กเนี่ยมันจะมีประโยชน์กับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแง่ของประเทศไทยซึ่งถือว่าเป็นประเทศหลักในเรื่องของการท่องเที่ยวการที่เราได้ทั้งเยาวชนเราได้ทั้งคนรุ่นใหม่มาใช้นวัตกรรมเพื่อการส่งออกส่งต่อเนี่ยมันจะเป็นการผลักจุดขายคือดันจุดขายเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ให้กลายคือเป็นจุดแข็งนะให้กลายเป็นจุดขายดังนั้นเนี่ยน้องๆแต่ละคนเนี่ยก็จะมีมิติความรู้ที่จริงๆแล้วก็ครอบคลุมทั้งซอฟต์พาวเวอร์เราพยายามที่จะคลุมเขาบางคนนะคะจะเห็นได้ว่า นางงามเนี่ยเป็นนักมวย ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเขาก็สามารถที่จะขยายความเชื่อมเกี่ยวโดยใช้นวัตกรรมคนที่จะรู้ในเรื่องของมวยหรือเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เนี่ยจะไม่ใช่จำกัดอยู่แค่ในประเทศไทยเรานั่นหมายความว่าเราจะขยายความเชื่อมเกี่ยวผ่านโลกออนไลน์ไปยังต่างประเทศดังนั้นสิ่งที่จะได้อะค่ะก็คือว่าได้ทั้งสองขายิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวก็คือว่าเราได้การเชื่อมเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวกลุ่มใหม่ๆในประเทศไทยผ่านทูตท่องเที่ยวแล้วก็ทูต เยาวชนทั้งในเรื่องของการกีฬาและการท่องเที่ยวอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของโซเชียลมีเดียหรือว่าตัวตนที่เขาอยู่บนโลกออนไลน์เขาสามารถที่ขยายความเชื่อมเกี่ยวนี้ไปยังนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติแล้วก็ขายไปยังจริงๆแล้วก็คือทัวร์โอเปอเรเตอร์หลักๆทั่วโลกดังนั้นเนี่ยก็ถ้าตอบเลยนะคะว่า เป้าหมายที่รัฐบาลตั้งให้ไว้เนี่ยถ้าเราได้น้องๆมาช่วยด้วยเนี่ยเป้าหมายนักท่องเที่ยวที่ประมาณ นักท่องเที่ยวไทยนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ย ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ล้านคนเนี่ยน่าจะเป็นไปได้อย่างมากและนักท่องเที่ยวไทยที่จะที่จะทำให้เกิดนักท่องเที่ยว การเยี่ยมเยือนเนี่ยไม่ต่ำกว่าปีที่แล้วคือสองร้อยห้าสิบล้านคนครั้งเนี่ยก็น่าจะเป็นไปได้ส่วนสุดท้ายก็คือสิ่งที่สำคัญมากที่สุดก็คือว่าตอนนี้จำนวนก็คือจำนวนแต่เราต้องการรายได้ต้องการนักท่องเที่ยวคุณภาพดังนั้นเนี่ยรายได้ที่เราตั้งเป้าไว้ สองจุดสามแปด ล้านอาจจะได้มากกว่านี้เพราะน้องๆจะพานักท่องเที่ยวคุณภาพผ่านซอฟต์พาวเวอร์เข้ามาให้ประเทศไทยค่ะปีนี้นะคะเราได้จังหวัดปราจีนบุรีซึ่งถือว่าจังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยเป็นจังหวัดเมืองรองที่น่าสนใจมากๆมีไฮไลท์กิจกรรมต่างๆซึ่งจริงๆแล้วพ่อเมืองปราจีนบุรีและก็หน่วยงานสนับสนุนรวมถึงภาคเอกชนมีการเตรียมความพร้อมอย่างมากการเตรียมความพร้อมนี่ที่บอกว่าการเตรียมความพร้อมทั้งในด้านของมาตรฐานการบริการด้านการท่องเที่ยวแล้วก็ในเรื่องของการท่องเที่ยวมาตรการทางด้านสาธารณสุขและในส่วนอื่นที่เติมเต็มก็คือในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวมิติต่างๆอาหารเทศกาลประเพณี แล้วก็เราต้องการนะคะที่จะทำให้ปราจีนบุรีเนี่ยเป็นหนึ่งใน location ที่จะสร้างความเป็น fever ให้กับทุกๆคนที่อยากจะมา แหล่งท่องเที่ยวชุมชนปีนี้เราก็จะเอาเข้ามาเสริม เพราะแหล่งท่องเที่ยวชุมชนถือว่าเป็นฐานรากที่จะสร้างเศรษฐกิจให้มั่นคง ดังนั้นเนี่ยในปีนี้เองเราจะเห็นอะไรดีๆจากปราจีนบุรี ซึ่งก็จะกลายเป็นต้นแบบที่จะสืบต่อไปในในปีหน้านะคะค่ะก็ตอนนี้นะคะคุณลักษณะพิเศษของสาวงามเนี่ยเขาบอกว่าไม่ใช่แค่สวยแค่ภายนอก แต่ว่าต้องมีความเก่ง มีความชาญฉลาด มีมีความเป็น content creator สร้างคอนเทนต์ได้ และที่สำคัญก็คือเป็นแฟนคลับพันธุ์แท้ของการท่องเที่ยวแล้วก็การกีฬา ดังนั้นเนี่ยความสูงหรือหรือหุ่นหรือน้ำหนักไม่ใช่ปัญหา ถ้าคุณมีความรู้ความสามารถรักประเทศไทย รักในการกีฬา รักในการท่องเที่ยว คุณก็สามารถที่จะเป็น Miss Tourism แล้วก็ Miss ท่องเที่ยว เอ้ย Miss การการการกีฬาได้ค่ะ
ก็เหมือนกับที่ท่านรองกลางได้นำเรียนแล้วนะครับว่าการประกวด Miss Tourism World ประเทศไทยนะครับเป็น license ระดับโลก แต่ว่าเราได้มีการได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับเพื่อที่จะให้น้องๆเหล่านี้ครับมาทำงานเพื่อประเทศชาติจริงๆนะครับโดยมุ่งเน้นที่เรื่องของคุณภาพของน้องๆนะครับความรู้ความสามารถเป็นเป็นหลักนะครับมากกว่าแค่ความงามบนเวทีครับสามารถเนี่ยครับติดตามน้องๆได้ในแฟนเพจนะครับ Miss Tourism World ประจำจังหวัดทุกจังหวัด เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเลย รวมถึง Miss Tourism World ประจำเขตกรุงเทพมหานคร ห้าสิบ เขตกรุงเทพมหานครนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เพจนะครับ รวมถึงเชื่อมโยงกับเพจของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาครับ ก็เดี๋ยวจะมีท่านนายก อบจนะครับ ท่าน จะเป็นเจ้าภาพในการที่จะให้มีการจัด Miss Tourism World รอบ Thailand Final ที่ปราจีนบุรีนะครับเพราะว่าจะมีคนนับหมื่นนะครับรออยากจะให้โครงการนี้นะครับไปอยู่ที่ปราจีนบุรีนะครับเป็นนโยบายของทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาแล้วก็ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับที่อยากจะให้ มีการนำเสนอนะครับเมืองรองนะครับที่จะมาช่วยกันกระตุ้นในทุกจังหวัดของประเทศไทยร่วมกันภายใต้ ผ่านทูตการท่องเที่ยวทูตการกีฬาทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะครับไม่ใช่ให้ทูตการท่องเที่ยวนำเสนอ ปราจีนบุรีเพื่อให้คนปราจีนบุรีเที่ยวจากปราจีนบุรีนะครับแต่น้องๆทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะครับจะช่วยกระตุ้นให้เกิดเครือข่ายการมองเห็นการท่องเที่ยวทั้ง เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะครับให้เกิดเครือข่าย ไปพร้อมกับนโยบายของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยพร้อมนโยบายของกระทรวงการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วยครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ